ชมจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพาไปดูกันที่จังหวัดพะเยาค่ะ ฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หลักสูตรการฝึกซ้อมการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดพะเยาค่ะ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายภูธนะชมพูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เปิดโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หลักสูตรการฝึกซ้อมการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดพะเยา กลุ่มเป้าหมายค่ะได้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยา ที่ยังไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทน หรือการฝึกอบรมหลักสูตรใดมาก่อนจำนวน 98 คน
ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและขีดความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ในด้านยุทธวิธีการป้องกันตนเองและเพิ่มศักยภาพให้สามารถเป็นกำลังหลักในพื้นที่ที่มีคุณภาพ ในการป้องกันการกระทำผิดกฎหมายและการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงพื้นที่ตอนในตามแนวชายแดน เสริมสร้างเรื่องของความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ